พับดาวกระจาย คลิปสั้น สวัสดีครับผม Night Super ครับวันนี้ก็จะมาพับดาวกระจายเป็นคลิปสั้นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเตรียมกระดาษนะครับ เตรียมกระดาษเป็นกระดาษ A4 นะครับ แล้วนำมาตัดชิ้นส่วนออกแบบนี้นะครับ ทีนี้เราได้ขนาดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาตัดครึ่งนะครับ เราจะได้กระดาษเป็น2ชิ้นแบบนี้ด้วยกันนะครับ ชวับเราเตรียมกระดาษกันแล้ว ต่อไปเรามาเริ่มพับกันเลย เราจะพับทั้งสองแผ่นพร้อมๆกันนะครับ เพื่อที่จะให้รู้ถึงความแตกต่างของแต่ละชิ้นครับ เราจะพับครึ่งทางยาวแบบนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ ทั้งสองแผ่นเลย และจากนั้นเราจะนำมาพับครึ่งให้เห็นเส้นตรงกลาง เพื่อที่จะพับขั้นตอนต่อไปได้ง่ายๆ เมื่อเราได้รอยตรงกลางแล้ว เราจะพับด้านขวาขึ้น และด้านซ้ายเราจะพับลง ชิ้นแรกเราจะพับแบบนี้ ชิ้นที่2เราจะพับแตกต่างจากนี้ เมื่อเราพับชิ้นแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาพับชิ้นที่2ได้เลย ชิ้นที่2ขั้นตอนแรกเลย เราก็จะพับตรงกลางแบบนี้เหมือนกัน ให้ได้รอยตรงกลางเหมือนกัน เพื่อที่ว่าจะพับขั้นตอนต่อไปได้ง่ายขึ้น ขั้นตอนต่อไปเราจะพับด้านขวาลง และด้านซ้ายเราจะพับขึ้น ซึ่งต่างจากแผ่นแรกที่เราพับเมื่อสักครู่นี้ เมื่อพับเสร็จทั้งสองแผ่นแล้ว เราก็สามารถเอามาเทียบกันดูว่าแตกต่างกันยังไง ซึ่งได้ความแตกต่างแบบนี้เลย จากนั้นเราก็พับขั้นตอนต่อไป โดยการพลิกกระดาษกลับด้าน เราจะพับชิ้นด้านซ้ายก่อน พับด้านล่างและด้านบน ให้เป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้เลย แผ่นแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปพับแผ่นที่2พับด้านบนกับด้านล่าง ให้เป็นทรงสามเหลี่ยมเหมือนแผ่นแรกเลย ขอย้ำว่าต้องเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้เท่านั้นนะ ถ้าใครพับไม่เป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้ถือว่าพับผิดนะ และจากนั้นเราก็พับปลายแหลมๆเข้าหากันแบบนี้นะ พับเข้าหากันทางข้างบนและข้างล่างเลย เราก็จะได้รูปทรงแบบนี้นะ ส่วนชิ้นที่2เราก็พับเหมือนกัน พับเข้าหากันแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ และขั้นตอนสุดท้ายเลย เราจะมาประกอบกัน ชิ้นด้านมือขวาเราจะคว่ำกระดาษลง และมาประกบกับทางด้านซ้าย เอาปลายแหลมๆชิ้นที่อยู่ด้านล่าง ทับชิ้นที่อยู่ด้านบนทั้งสองข้างเลย และจากนั้นเราก็สอดเก็บเข้าไปข้างใน ชวบ ทั้งสองข้างเลย อะชึบ ก็จะได้รูปร่างประมาณนี้ จากนั้นเราก็พลิกกระดาษกลับด้านชึบ เราก็สอดอีกข้างนึง ชวับ ชวับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับดาวกระจาย ก็จะได้ดาวกระจายสวยๆแบบนี้เลย จบแล้ว